ครับวันนี้ก็พบกันอีกนะครับเป็นคลิปที่เจ็ดนะครับสืบเนื่องมาจากว่าผมเองก็จาก เด็กวัดนะครับมาสู่ผู้ตรวจการเลือกตั้งนะครับอพอเกษียณแล้วก็ได้มาเป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่เจ็ดนะครับในชีวประวัติของผมเองนะครับจะพูดเกี่ยวกับ เรื่องต่างๆครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่ประสบมานะครับในขณะที่เป็นเด็กวัดในขณะที่ได้เป็นบวชเป็นสามเณรและในขณะที่ ศึกมาเรียนต่อแล้วก็กระทั่งเป็น เป็นครูผู้สอนนะครับ แล้วก็เมื่อเกษียณอายุราชการแล้วก็ได้สมัครเป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับประสบการณ์นะครับประสบการณ์ที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตนะครับ คือมีอยู่ว่าวันหนึ่งนะครับผมเองก็เป็นลูกศิษย์วัดอยู่ที่วัดบ้านสะเดานะครับ และมอพอพระหลวงพี่ฉันเสร็จแล้วนะครับก็ได้เดินทางออกจากวัดไปสู่อีกวัดหนึ่งนะครับที่อยู่ไม่ไกลนักนะครับก็ห่างจากวัดที่ อยู่นะครับคือวัดบ้านสะเดาก็ประมาณสัก สองถึงสามกิโลประมาณนี้นะครับ ตอนนั้นผมก็เดินตามหลวงพี่นะครับสะพาย สะพายย่ามหลวงพี่เนี่ยก็เดินตามก้นหลวงพี่มานะครับก็เดินพอเดินมาถึงทุ่งนานะครับเป็นทุ่งกว้างนะครับในช่วงนั้นเขาก็เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วจากนั้นชาวบ้านก็จะต้อนควายไปเลี้ยงที่ทุ่งนานะครับที่ทุ่งนาในทุ่งนานี้ก็เป็นที่โล่งจริงๆนะครับจะไม่มีต้นไม้อะไรเลยนะครับเป็นที่โล่งนะครับ ทีนี้ในขณะนั้นหลวงพี่ก็ได้ห่มจีวรสีแดงนะครับ ห่มจีวรสีแดง แล้วก็เดินมาถึงที่บริเวณทุ่งนานะครับเป็นที่เลี้ยงควายของชุมชนนะครับของหมู่บ้าน และตรงนี้ก็เลี้ยงควายกันสองหมู่บ้านนะครับก็คือบ้าน อำปึลกับบ้านแอ บ้านตะปันนะครับสองหมู่บ้านนี้นะครับ พอมาถึงกลางทุ่งนานะครับก็ไปเจอกับฝูงควายขนาดใหญ่เลยนะครับก็ไม่ต่ำกว่าร้อยตัวแล้วครับมันกินหญ้ากันช่วงนั้นก็ประมาณสามโมงเช้าเศษๆนะครับประมาณเนี้ย อพอเดินมาถึงใกล้ๆกับที่เลี้ยงควายนะครับก็มีควายถึกตัวหนึ่งนะครับคือตัวผู้ตัวใหญ่มากนะครับ มีโหนกโอ้โหตัวใหญ่จริงๆนะครับวิ่งมาจากฝูงควายนะครับวิ่งมาหาหลวงพี่เลยนะครับ อา อาจจะเป็นเพราะว่าควายตัวผู้มันเกลียด สีแดงนะครับเพราะว่าหลวงพี่นั้นห่มจีวรสีแดง มันวิ่งมาใส่อย่างเร็วเลยนะครับ วิ่งมาแบบชนิดที่ว่าฝุ่นตลบเลยนะครับ ทีนี้พอมาถึงใกล้จะถึงหลวงพี่แล้วนะครับ ผมก็เดินตามหลังไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เพราะมันเป็นที่โล่งนะครับ ไม่มีที่กำบังเลยจะวิ่งตรงไหนก็ไม่มีนะครับ ต้นไม้ก็ไม่มีจอมปลวกอะไรก็ไม่มีมันเป็นที่โล่ง พอใกล้มาถึงหลวงพี่หลวงพี่ตัดสินใจเอาร่มนะครับ ร่มซึ่งท่านถือไปด้วยนะครับ เป็นร่มสีดำเปิด ใส่ฟุบเลยนะครับ ควายมันก็คงตกใจนะครับ จากสีแดงก็มาเป็นสีดำมันก็หยุดทันทีนะครับ ในขณะที่หยุดนั้นนะครับ ผมก็แปลกใจนะมันอีดขามันครูดมาเลยนะครับ ขาหน้า ห่างจากหลวงพี่ไม่ถึงหนึ่งวานะครับ ไม่ถึงหนึ่งวา ตอนนั้นหลวงพี่ก็ใช้ผ้าไอ้ร่มนี่แหละครับ บังตัวไว้นะครับ แล้วก็โผล่เห็นแต่แต่แต่หัวนะครับ ถ้าศีรษะท่านนะครับ ก็โผล่แต่ว่าตัวนั้นก็ใช้ร่มสีดำบังบังสีแดงเอาไว้ จากนั้นควายก็ ยืนขึ้นนะครับ ยืนขึ้นพอยืนขึ้นในขณะนั้นมันมันเบรกนะครับคล้ายมันมันใช้ขาหน้ายันพื้นดินนะครับ ฝุ่นตลบเลยนะครับ ตอนนั้นเหมือนในการ์ตูนทุกอย่างเลย ไอ้ผมยืนข้างหลังก็ตกใจมากนะครับรู้จะทำยังไงขณะนั้นหลวงพี่ใช้ร่มนี่แหละครับ บังตัวเองไว้ พอบังไว้นะ ควายตัวผู้ตัวนั้นนะครับ ตัวใหญ่เบิ่มเลยนะครับ ก็มันก็ยืนมองนะครับ ยืนมอง ไม่หานะครับ แค่วาเดียวเท่านั้นเอง มันก็มองซ้ายมองขวา มองซ้ายมองขวา แล้วก็มองหลวงพี่ แล้วก็มองมาที่ผม ผมก็ใส่เสื้อผ้านะ จากนั้นสักครู่มันก็เดินถอยกลับไป อันนั้นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบชนิดหวาดเสียวมากๆนะครับ วันนั้นถ้าหลวงพี่ไม่มีร่มสีดำช่วย แล้วจะเป็นยังไง ผมก็นึกภาพไม่ออกนะครับ แม้แต่ตัวผมเองนะครับ ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง เพราะว่าควายมันตัวใหญ่นะครับ ตัวผู้ตัวใหญ่เป็นจ่าฝูง ที่อยู่ในกลุ่มฝูงควายนั่นนะครับ อันนี้ก็คือเหตุระทึกที่สุดนะครับในชีวิตที่เห็นกับตานะครับ เห็นกับตาตัวเองนะครับ หลวงพี่รอดมาได้เพราะร่มสีดำครับ อันนี้คือครั้งหนึ่งในชีวิตตอนที่เป็นเด็กวัดเดินตามก้นหลวงพี่นั่นเองนะครับ